ตามหาแหนบให้เจ้าอินซีหน่อย ชายใหญ่มีหรือเปล่า สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดั้มซิ่งดินด่วนครับ สวัสดีครับช่างโอสวัสดีครับอู้ อู้ อู้ อู้อู้อีกแล้ว อู้ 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 อู้เงาเงา เงาเงาตาแตกอู้ มาแบบลุกไหมไหมอู้ อู้ อู้ ไม่ต้องพูดอะไรครับอู้ อู้อย่างเดียวครับ อู้ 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 ขำๆครับอู้ อู้ ทำอะไรอาจารย์โอ ฮะ ล้างรถ อู้ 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 เอาขยับแล้วเหรอนี่ อู้ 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 เออ ดีดดีดดีด อู้ช่างแก้วอู้ ทำอะไรครับนี่ ย่นช่วงเหรอ โดนเขาเร่งเหรอเนี่ย ฮะ โดนเจ้าของเขาเร่งเหรอ
ไม่เร่งไงเนี่ยเขาเสร็จหมดแล้วเห็นไหมเนี่ย
ไม่เร่งหรอก
เออเอาไหนยังไง
เขาไม่เร่งเจ้าของเขาไม่เร่งนะเนี่ย
เอาเจ้าของเขามาเร่งใช่ไหม
ไม่เร่งเลย
ทำไปเล่นดีไหม
ทำไปเรื่อย
เฮ้ยเดี๋ยวขโมยแหนบได้ไหมนี่ขโมยแหนบได้ไหม
อ๋อที่มาแนวทางเพิ่งจะเปิดดูคลิปเมื่อกี้เอง
ไอ้ แหนบหักอีกแล้วโอ้ยยังไงเนาะต้องทำยังไงถึงไม่หัก
ๆขับไงให้หัก
ก็จับพวงมาลัยก็ใส่เกียร์ เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์จับพวงมาลัย
นี่ไม่เห็นหักเลยเนี่ยก็ขับมาจนโอ้ขับแรงกว่านี้อีกใส่เกียร์
เออ นี่ อ๋อ
จับพวงมาลัยใส่เกียร์มาเหมือนกันเนี่ย
นี่ เอ๊ะเดี๋ยวดูของเสี่ยเบียร์เขาใส่กี่อันเดี๋ยวดูก่อนอู้ อู้ อู้เขารออย่างงี้มาเลยเหรออู้มาตรฐานว่ะ เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6อู้ชายใหญ่
เอ้าโอ้เอ้าอู้เอ้าโอ้สวัสดีครับ
โอ้ไม่ได้เจอกันนานเลยอู้อู้อู้ ไอ้คันดำนั้นมันสวยแท้น่ะนะ
คันไหนครับ
นู่นน่ะ
ขายเลย
ขาย
ขาย
อู้ อู้เพิ่งต่อใหม่เหรอ
ต่อเสร็จนานแล้ว
ฮะ
ต่อเสร็จนานเลยดิ
เอาต่อเสร็จนานแล้วเหรอ
รถเหลือง
โอ้เท่าไหร่นี่ เท่าไหร่ราคาเท่าไหร่
ขาย1,350,000
135แท่นอะไร
เนี่ยครับ
แท่นแหนบ
ครับผม
135ครับนี่
สวยเลยเงาวิ่งเลย
แท่นแหนบ สวยดิ สีเดิมมันเหรอ
สีเดิมเลย
อู้ขัดเงานี่ อู้เงาตาแตกเลยนะ เสริมแหนบไหม
เสริม
เสริมเท่าไหร่ข้างหลัง
เสริม แค่เสริมเฉพาะตัวหน้าหรือเปล่า
อ๋อ
นี่ยังไงคันนี้ไม่ได้ดูเลย
ไม่ได้เสริมเลย
อันนี้ไม่ได้เสริมใช่ไหม
ไม่ได้เสริมนะนี่
จะใส่ยางใหญ่ใช่ไหม
มันติดไหม เวลาใส่200ติดไหมตรงนี้
ไม่ค่อยได้ใส่200แล้วมั้งคันนี้ เพราะแกมี2คันแกมีคันหนึ่งคันแดงที่ผมทำให้ไป เพราะคันแดงมันขึ้น200น้ำหนักไม่เกินเนี่ย
อ๋อคันนั้นมันรถมันน้ำหนักเบาเนาะ
8E
8E
ขึ้น200ไปได้29ตัน300โลเอง เหลือตั้ง700โล
ช่างไปไหนหมดนี่วันนี้วันอาทิตย์เหรอ
ไม่มีก็อยู่
วันอาทิตย์
กันแค่นี้แหละ
ฮะ
อยู่กัน
เอาช่างปั๊บล่ะ ฮะ เอ ชายใหญ่ เนี่ย ตับเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่
อะไรครับ
เนี่ยแหนบชุดเนี่ย
ฮะ
แหนบชุดเนี่ยอยู่ประมาณเท่าไหร่
แหนบนะ ประมาณ10,000นะพี่
10,000เหรอ
มันเป็นแหนบ7 เซนเนี่ยนี่
ใช่
7 เซนเต็มหัวเต็มท้าย
โอ้ลองอย่างนี้ไม่น่าหักนะ หักไหม
ไม่กล้า เอาชุดนี้ไปใส่นี่เสร็จเลยนี่
นี่นะ
เพราะมันชอบแตกตรงนี้
อันนี้มัน
ตรงนี้
8 น็อตเนาะ
แบบเนาะ เสื้อใหญ่เท่ากับ12 ล้อเตี้ยเลยนี่
อ๋อเสื้อใหญ่เลยเลย8 น็อตเนาะ อันนี้ย่นยังไงนี่แบบไหน3 เมตรเท่าไหร่
3 เมตร 55
ฮะ
3 เมตร 55
3 เมตร 55เลยนะ
ก็เจ้าของเขาสั่งแบบนั้น
อ๋อไม่ใช่3 เมตร 4ใช่ไหม
3 เมตร 55
อ๋อ3 เมตร 55
จอหมดแล้วนี่
อ๋อนี่จบหมดแล้ว
จอหมดแล้ว
เหลือแต่ซับ
ใช่ เนี่ยพี่แกกำลังทำ
อ๋อ
เดี๋ยวจะเอาไปยิงทรายแล้วเนี่ย
อ๋อยิงทรายด้วย
ยิงไหมต้องยิงให้ไหม
อู้ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องหรอกมั้งเนาะ
รถแท็กซี่เขาสวยแล้ว
ไม่ต้องยิงแล้วเนาะ
<laughs> เอาแล้วแต่ตัว
ตำรวจบอกว่าไม่ต้องยิง
ฮะ
ตำรวจบอกว่าไม่ต้องยิง
อ๋อเจ้าของให้ยิงก็ยิงตัวยิงเลยนี่ตรงนี้มัน อันนี้ต้องแกะแผ่นซับออกใช่ไหม
อันนี้แต่แหนบหลัง
อ๋อตัวนี้เต้าแล้วหลัง อันนี้เต้าแหนบอันเก่าใช่ไหม ขยับไปอยู่นี่เหรอนี่เหรอ ความห่างเดิมไหม
ฮะ
ความห่างเดิมไหม
อะไรนะ
ตรงนี้ห่างเท่าเดิมไหม
เท่าเดิม
เท่าเดิมเหรอ
ครับ
เอาแบบจากนี่เลยเหรอ หรือยังไง
มันเอามันต้องตามเนี่ยพี่เพราะว่า ถ้าเราเอาขึ้นให้รถมันต่ำอ่ะมันจะถอดสลักไม่ได้มันก็ชนเหมือนเดิม
อืม
นะ
ครับ ต้องสลักมันต้องอยู่ต่ำใช่ไหมมันถึงจะถอดสลักได้ ใกล้แล้ว เกียร์ลูกนี้ประมาณเท่าไหร่ใหญ่ เกียร์ลูกนี้ รู้ราคาไหม
น่าจะมี
50,000
50,000ขึ้นแหละ
เนาะ
เพราะมันเป็นเกียร์ลูกใหญ่ลูกกลางนั่น
อันนี้นะ เป็นเหล็กหรือมีเนียมนี่
เป็นเหล็ก
เหล็กเหรอ อู้เกียร์มันใหญ่ดีเนาะ ชอบเลย
พวกถ้าเป็นพวกติดมาตามจะเขาเรียกว่าเกียร์เล็ก อันนี้มันเกียร์กลางไงเกียร์กลางครับ
เกียร์กลาง
แล้วมันจะมีขนาดใหญ่กว่านี้อีก
อ๋อ
เท่ากันกับรถพิวุฒอ่ะ
นี่นะ
เจ้ายักษ์อ่ะ
ไอ้ยักษ์ไงเท่ากันเลยเหรอ อู้ถือว่ามันก็ใหญ่นะ วิ่งดินนี่น่าจะสบายสบายเลย
ไม่สบายก็ไปหาหมอเลย
<laughs> ไม่สบายไปหาหมอเลยเหรอ โอ้เหรอ <coughs> 8C เนาะ
8C ครับ
โอ้ เกาะโบยฮะ
J2 มั้ง J2
J2 เหรอ เกาะโบนี่แจ่มเลยนะ ไหนรถวิ่งงานอย่างรถไอ้คันขาวนะ
ไม่ได้ทำเลย
ทำไมไม่เอาไปวิ่งงาน ฮะ
ไม่ได้ทำเลย
โอ้ เสี่ยเบียร์เขาชอบฮีโน่นะ
ผมซื้อไว้อีกคันหนึ่งเลย
ฮะ
ซื้อไว้อีกคันหนึ่ง
ซื้ออะไรไว้ เมื่อไรจะเสร็จโดมนี่ ทำอะไรอยู่พี่เนี่ย
เดี๋ยวให้เขาเทคานก่อนกำลังเข้าแบบเทครับ
ฮะเทคาน รอบนี้เลย
ใช่ครับ ดึงเสาไว้เดี๋ยวเสามันวิ่ง
โอ้ <laughs> โอ้ สองอันนี้200ใช่ไหมนี่
200ครับ
อ้าวจอดครับ เอา104ไปทำงานป่ะ
เอาสี่ไปทำแทน
แล้วไอ้นั่นทำไมไม่ทำไงไอ้
ก็จะย่นแล้วนี่เดี๋ยวจะเอาเข้ามาย่นแล้ว
8E เนี่ยนะ
ก็กระบะมันเสร็จแล้วนี่
ทำกระบะ ดำขายเลยนะคันนั้นนะ
ขายให้ดินด่วนหน่อย ถูกๆเนาะ
ทำขายไม่ต้องทำใช้งานหรอก เดี๋ยวไปหาซื้อแหนบก่อน
ซื้อที่ไหนครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับวันนี้วันอาทิตย์อีก โอ้ยเดินเดินอยู่นั่นแหละ
โอ้เป็นช่อเลย
ต้องยิงทรายด้วยป่ะช่าง ยิงใช่ไหม โอเค ประมาณนี้ พรุ่งนี้ก็เสร็จแล้วนี่เนาะ พรุ่งนี้ โอ้ยังหรอกพรุ่งนี้ วัน
ต้องเอาไว้นานหรอก ถ้ารถพี่พุทธคนดังๆหน่อยต้องเอาไว้นาน
<laughs> วันนี้ผมว่าจะ จัดสักคันเหมือนกันแต่เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อน
กระบะผมใช่ไหม
กระบะ เล่นกระบะมีเนียมไปเลย อันนี้เราขึ้นเหล็กใหม่เลยใช่ไหมไม่ใช่ของเก่าใช่ไหมเหล็กซับ ฮะช่างแก้ว
ครับทำไม
เหล็กใหม่เลยใช่ไหม
เก่าก็มีแต่ต่อเอาก็มี
อ๋อครับ เจ้าของเขาไม่รู้หรอกเนาะ <laughs> เจ้าของเขาไม่รู้หรอกเขาไม่ได้มาดู <laughs> แล้วฝาข้างมาตอนไหนครับนี่
มาแล้วดิ
มาไหนอ่ะ ฮะ มาแล้วเหรอ ไหนพาไปดูหน่อย
ไม่มีผีหรอก
เย้กลัวตัวไหนอยู่ไหน ฝาข้างมาแล้ว ฝาข้างนี่มันเป็น60 เซนใช่ไหม ฮะ อู้นี่เครนของใครนี่ ใส่ข้างไหนนี่
เงินมันเหลือก็เลยซื้อมา
โอ้เงินเหลืออีกแล้ว ยี่ห้ออะไรนี่
เงียบเงียบ
60 6 ตันเปล่านี่60นะ หรือไม่ใช่ อ๋อนี่นะ
เนี่ย
อ๋อมางี้เลยเหรอ
ก็มาแบบนี้
อ๋อเราก็มาต่อเอา
ใช่ต่อเอา
เราต่อแบบยาวๆไปเลยได้ไหม
ได้ถึงดาวอังคารก็ได้
เนี่ยใช่ไหม
ครับผม ตัวกลาง
อ๋อเป็นอย่างนี้เองมันเป็นเหล็กแบบนี้ต่อเอา
อลูมิเนียม
อ๋อ เจาะน็อตจับใช่ไหม
สภาพมันสวยเลยเอามาเนี่ยเนี้ย เดิมๆเลย
เนี่ย กี่ตันนี่
เดี๋ยว
สวยดิฮะ
3 ตัน 3 ตัน
3 ตัน
ผมว่าจะทำรถสไลด์ แล้วก็ติดเงียบตัวหนึ่งอย่างนี้นะ
อ๋อดีดิ
เอาไว้เวลา
ใช้งานได้หลากหลายเลยเนาะ
ยก รถสไลด์มันไม่ใช่จะยกแต่รถอย่างเดียวใส่แต่รถอย่างเดียวใช่ไหมบางทีเราไปขนเครื่องจักรขนอะไรก็ได้นะ
โอ้สภาพสวยมากเลย นี่ก็ทำสีมาใหม่เหรอ
ไม่สีเดิมเลย
สีเดิมมันเลยนะ
สีเดิมเลย
อู้
มันติดรถดับเพลิง
สวยดิ กี่แสนนี่ตัวนี้
เกือบ300,000นะพี่
โอ้ หนักเหมือนกันนะ
พอดีใส่กับ6 ล้อพอดีนะ
เออ มันไม่หนักเนาะ3
ครับ
ตัน
แต่ก็ต้องทำไอ้นี่พี่ต้องทำเป็น10 ล้อ
อ๋อ
รถสไลด์10 ล้อ
สไลด์10 ล้อ
เพราะว่าถ้า6 ล้อแล้วเรามาใส่เฮียเฟิงอ่ะ เราไปใส่รถบางทีมันอาจจะเกินนะ
อ๋อ ครับ
แล้วก็ทำเป็นเขาเรียกอะไรนะ
นะ
10 ล้อเพลายก
10 ล้อเพลายก
เพลายกได้
โอ้อากาศร้อนแฮะ
ร้อนเนาะ
อืม
ก็จะดำหมดแล้วนี่
โอ้ปกติก็ดำอยู่แล้วอะ
ถ้า ไปกู้ธนาคารหาคนค้ำไม่ได้หาผมได้ในคนค้ำ
ฮะ โอ้คนค้ำเหรอโอ้ยมุกหรือเปลือกหอยนี่
คนค้ำ
อืม ไม่ต้องจัดแหนบแบบนี้มาซะแล้วเลย จบแล้วนี่
จริงๆอ่ะผมมีอยู่ชุดหนึ่ง
เนี่ย
แต่ผมซ่อนเอาไว้
เอ๊ะรูสะดือมันเท่าฮีโน่ไหม ฮะ พวกรูสะดือมันเท่าฮีโน่ไหม
ถ้าฮีโน่
เอ้ยพวกอีสุไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม ตามหาแหนบอยู่ วันนี้ว่าอาทิตย์อีก
แต่ที่ถูกบอก
ครับ แหนบตัว เนี่ยตัวนี้แหละ ตัวที่สองตัวที่สามเนี่ยหัก
ตรงนี้อาจจะมีนะพี่
มีไหมหน้า7มีไหม
น่าจะมี
ขอได้เปล่า
โอ้ไม่มีหรอก
<laughs> โอ้เหรอ
ไม่มีหรอกน่าจะหมดแล้วแหละ
ไม่มีอีก ว้าวได้ยินว่าขออีกไม่มีเลยอะ
น่าจะหมดแล้วไม่มี
โอ
ตอ้นนั้นเหมือนเห็นแต่มันน่าจะหมดแล้วแหละ
อ๋อเดี๋ยวเดินหาดูเนาะเผื่อมันเจอ เอ๊ะผมรู้สึกเห็นอยู่แถวนี้อยู่นะ
โอ้สมมติลองไปดู
ฮะ
ตรงนู้นน่ะ
ตรงไหน
บนเวข้างนู้นน่ะ
เนี่ยแถวนี้ล่ะ เย้นี่ไง โอ้แต่นี่มันหน้าหก นี่ไง หน้าหกนี่ หน้าหก
มีอยู่นู่น
อยู่ไหน เดี๋ยวเดินหาก่อนนะ เผื่อมีครับ จะได้ลอยไปเลยครับ แกคงไม่คิดตังค์หรอก โอ้อะไรต่ออะไรก็ไม่รู้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ